A หนึ่งศูนย์แปด A หนึ่งสองแปดนะ
เอเอหนึ่งสี่สี่หมดแล้วเหรอ
นะคะ A หนึ่งสองแปด A หนึ่งสองแปด นี่หนูกำลังจะหยิบป้ายมาบูโรให้แม่อีกนะนะคะหนูให้น้องหยิบมาให้แล้วป้ายมาบูโรอกเล็กมีนะอกเล็กอกใหญ่มีหมดแหละนะคะแต่ดูน้องน้ำดูน้องน้ำหยิบก่อนนะคะตัวนี้ A หนึ่งสองแปด ค่ะตัวนี้ A หนึ่งสองแปดพี่จักรจันทร์พี่จักรจันทร์อ่าอ่าทักข้อความก่อนพี่จักรจันทร์ทักข้อความก่อนค่ะ
พี่จักรจันทร์ทักข้อความหน่อย คนยังไม่ทัก
นะคะ A หนึ่งสองแปด ลูกค้าไม่ทักข้อความเยอะเลยนะคะลูกค้าไม่ทักข้อความเยอะเลยหนูก็ไม่รู้จะเอาอะไรจากไหนมาให้เด้นะคะเอา
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะดึงให้ครับน้องบอกไว้ถ้าลูกค้าใหม่จะไม่ดึงนะ
นะคะเออนะคะลูกค้าเก่าจะดึงให้แต่ถ้าลูกค้าใหม่น้องน้ำดึงให้ไม่ไหวค่ะนะคะดึงให้ไม่ได้เลยนะคะเอาใจคนรักสีม่วงนะคะแม่ตัวนี้หนูน้องน้ำมีให้แค่สี่ตัวนะมีให้แค่สี่ตัวนะลูกค้านะคะสี่ตัวค่ะหน้าผ้าจะอยู่ที่สี่สิบสองนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้จะโอนหรือเปล่า หนึ่งสองแปดไม่หมดนะ
นะคะหน้าผ้าจะอยู่ที่สี่สิบสองค่ะน้องเอาหนึ่งศูนย์แปดมาให้แม่นะคะนะ A
ตัวสุดท้าย หนึ่งสองแปดนะ
นะคะ A B C หนึ่งสองแปดเหลือแค่ตัวสุดท้ายค่ะนะคะหนึ่งสองแปดเหลือตัวสุดท้ายค่ะนะคะหนึ่งสองแปดลาย A B C เหลือตัวสุดท้ายอกสามหก สามแปด สี่สิบใส่สวยมากๆอกสามแปด สี่สิบใส่สวยมากๆเลยค่ะ A หนึ่งสองแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแม่
อุ้ยพี่ พี่สุพรทักข้อความหน่อย
นะคะพี่สุพรทักข้อความก่อนค่ะพี่สุพร